ดอกหญ้าข้างทาง ดอกไม้ริมทาง เมื่อได้ฝนที่ตกมาบ่อย ต้นหญ้า ดอกหญ้า ริมทาง ต่างเขียวขจี ชีวิตในเมือง อยู่ง่ายกินง่าย กับข้าวก็ซื้อเขามา ไม่ว่าจะเป็นย่างหมู ย่างไก่ หรือว่าย่างปลา กับข้าวง่ายๆ เมนูอร่อย ทั้งย่างหมู ย่างปลา อร่อยถูกใจ น้ำจิ้มสูตรเด็ด กินทีไร อร่อย ปลาเผาตัวใหญ่ๆ แซ่บ ทำกิน สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็มีกับข้าวแซ่บๆเหมือนเดิมครับ กับภาษาเกาหลี วันจอนนี่ ไม่วันจอนนี่ สมบูรณ์แบบว่างั้น สมบูรณ์แบบไหมครับต้มปลา โอ้โห สมบูรณ์แบบมากครับ อาหารน้องเหมียว ต้มปลา ปลาต้ม ปลาต้มตัวใหญ่ๆ ต้มเอาไว้ใส่หม้อ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ น้องเหมียวก็มาทุกวันทุกวันครับ ไม่เบื่อปลาได้ไง ไม่เบื่อปลาได้เหมียว มาทุกวันทุกวัน ต้มปลาใส่มะเขือเทศ ต้นหอม ตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียก กินแล้วแมวก็ชอบปลา คนก็ชอบปลา กินกันเข้าไป กินตัวใหญ่ๆ แซ่บๆนัวๆ คำโตๆ เมื่อเช้าก็เผาแล้วครับ ตอนเที่ยงมาก็ต้ม ตอนเย็นมาก็นึ่งระวังข้างหน้าเดือดเซ็ตกินเข้าไปไม่ต้องมองหน้า กินได้ อร่อยดีมีประโยชน์ มองซ้ายมองขวา กลัวจะมีภัย ค่อยๆกินนะ เขือเทศครับ อร่อย เปรี้ยว เอาไม่กล้วย บานั่นน่ะ ไม่เอา ต้มไหม ต้ม ไม่เงาะ ไม่เอาพอนี้แล้วนะ ให้กินทำเป็นยิง อร่อยชื่นใจ ร้อนๆ อะไร ต้มมันได้กินน้ำมันร้อนครับ แมวชอบปลาต้ม กินหัวกินหางให้ก้างกินแมวให้แมวกินก้าง พร้อมยัง พร้อมแล้ว อึ๊บ กินไป อันนี้มีประโยชน์ แซ่บๆนัวๆไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับที่รับชม